สวัสดีค่ะ ดูดวงกับเก้าได้กี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ ดูดวงราศีกุมภ์ เดือนมีนาคมถึงเดือนธันวาคม 2566 มีทั้งหมด 26 เรื่องค่ะ มาดูว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ เรื่องที่ 1 การงาน เรื่องที่ 1 การงาน 100% เต็ม เรื่องที่ 2 การเงิน 75% เรื่องที่ 3 การเดินทาง 65% เรื่องที่ 4 โชคลาภ 70% เรื่องที่ 5 การเรียน 100% เต็ม เรื่องที่ 6 ความรัก 65% เรื่องที่ 7 การขายที่ดิน 90% เรื่องที่ 8 การขายบ้าน 90% เรื่องที่ 9 มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองไหม 70% มีค่ะ เรื่องที่ 10 มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นไหม 65% ยังรับมือได้ยังไหวอยู่ค่ะ แต่ก็ไม่ควรประมาทนะคะ เรื่องที่ 11 การมีบ้านใหม่ 70% เรื่องที่ 12 การออกรถใหม่ 100% เต็ม เรื่องที่ 13 เรื่องของการทำศัลยกรรม 70% เรื่องที่ 14 การขายรถ 80% เรื่องที่ 15 การสอบเข้าทุกที่ 80% เรื่องที่ 16 การค้าขาย 70% เรื่องที่ 17 การใช้หนี้ 65% เรื่องที่ 18 การเลิกกับมือที่ 3 75% เรื่องที่ 19 การติดทหาร 70% เรื่องที่ 20 มีเจ้ากรรมนายเวรตามไหม 80% ยังรับมือได้ยังไหวอยู่ค่ะ เรื่องที่ 21 การชนะคดีความ 75% เรื่องที่ 22 การออกจากเรือนจำ 90% เรื่องที่ 23 การมีลูก 90% เรื่องที่ 24 ความสมหวัง เรื่องที่ 24 ความสมหวัง 70% เรื่องที่ 25 เรื่องของที่อยู่อาศัย 75% เรื่องที่ 26 สุขภาพร่างกายและจิตใจ 65% ตัวเลขที่ถูกโฉลกของราศีกุมภ์นะคะ 748 ค่ะ ขอให้ราบรื่น ขอให้ร่ำรวยค่ะ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยเก้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เก้าด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอให้ราบรื่นขอให้ร่ำรวยค่ะ โชคดีค่ะ โชคดีนะคะ โชคดีค่ะ ขอบคุณค่ะ